ความจนไม่ใช่กรรมพันธุ์
ความจนไม่ใช่กรรมพันธุ์
โอ้ยมาสืบต่อกูมาตั้งแต่ในแต่ไรแล้วเนี่ย
ไอ้ โอ้ยอันนี้ไม่จริงใครพูดเนี่ยความจนนี่คือกรรมพันธุ์ครับ
มันคือการส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่นขาไอ้ความจนเนี่ย
ใช่แต่เขาถ้าคุณเป็นคนหัวก้าวหน้าเป็น liberal หน่อยนะก็จะบอกว่ามันเป็นความผิดของโครงสร้างทางสังคม
มันเป็นความผิดเชิงโครงสร้างเพราะว่าเราถูกกดทับโดยจากคนที่อยู่บนชั้นบนสุด
ใช่ ใช่
มันเปลี่ยนได้มันก็ไม่ได้เปลี่ยนได้ทุกคนอ่ะ
ใช่ไหม
มันก็จะต้องถูกหล่อหลอมสั่งสอนคือคุณต้องเกิดมาเป็นต้นทุนที่ดีก่อนนะ
คือจริงๆอ่ะต้นทุนที่ดีที่เกิดมาผมเชื่อผมเห็นด้วยคุณแมทถ้าคุณเกิดมาต้นทุนที่ดีเนี่ยคุณจะไม่ถูกกรรมพันธุ์ความจนเข้าแทรก
ไม่ถูกกดทับ
ไม่ถูกกดทับใช่
แต่ว่าก็จะเรียกร้องว่าถูกกดทับแหละ
ใช่ไหม
ต่อให้เราต้นทุนดีแค่ไหนถ้าเราไม่รวยมาก
แล้วเราพ้นกรรมพันธุ์นี้ได้ไหม
อ้าวเราก็ต้องสร้างเนื้อสร้างตัว
กลับไปที่30ลิขิตฟ้า70 ต้องฝ่าฟัน
70 พรุ่งนี้ฉันจะรวย พรุ่ง
ใช่ไหม
ถ้าเทปต่อ EP ต่อไปไม่เห็นผมแล้วนะครับแปลว่าพรุ่งนี้ผมรวย
รวยแล้วแต่เชื่อไหมครับจะยังเห็นมันอยู่ทุก
จะไม่มาถ่ายแล้ว
EP เพราะว่า โชค ไม่ได้มาได้ง่ายๆสุดท้ายต้องอาศัยความพยายาม ผมมีคำคมเนี่ยพูดคำคมมาเยอะผมคิดคำคมได้ตลอดเลย